ครับสำหรับบทที่สามเนี่ยนะครับเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการออกแบบโปรแกรมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งหัวข้อนี้นะครับมันจะมีหัวข้อใหญ่ประกอบด้วยสองหัวข้อหัวข้อแรกคือการกำหนดวัตถุประสงค์และผลลัพธ์การเรียนรู้หัวข้อที่สองคือการออกแบบนะครับโปรแกรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนนะครับรวมถึงในเรื่องของการกำหนดกิจกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้นั้นข้อมูลต่างๆที่ได้จากการวิเคราะห์หาความจำเป็นในบทที่สองนะครับจะเป็นสิ่งที่จะนำมาใช้ในการกำหนดวัตถุประสงค์ของการพัฒนาบุคลากรซึ่งเป็นเสมือนเข็มทิศสำหรับการออกแบบและพัฒนาหลักสูตรของการพัฒนาบุคลากรและยังเป็นสิ่งที่กำหนดแนวทางการประเมินผล โครงการอีกด้วยวัตถุประสงค์ของการพัฒนาบุคลากรที่ดีนั้นเนี่ยควรจะเป็นแบบที่เรียกว่าวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเนี่ยมันหมายถึงวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนที่สามารถบอกเราได้ว่าเมื่อเสร็จสิ้นการเรียนการสอนในเรื่องนั้นหรือบทเรียนนั้นแล้วเนี่ยนะครับผู้เรียนจะสามารถทำอะไรได้บ้าง โดยแสดงออกเป็นลักษณะของพฤติกรรมที่สามารถวัดได้สังเกตเห็นได้นะครับว่าเป็นแบบใด วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมจะสมบูรณ์ได้ต้องประกอบด้วยสามส่วนคือส่วนแรกนะครับคือพฤติกรรมที่คาดหวังนะครับหมายถึงพฤติกรรมที่คาดหวังว่าผู้เรียนจะแสดงออก อันจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าผู้เรียนมีความรู้หลังจากที่ได้ผ่านการเรียนไปแล้ว วิธีการเขียนพฤติกรรมที่คาดหวังในวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมที่ถูกต้องนั้นจะต้องใช้คำที่แสดงกริยาสามารถมองเห็นหรือสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเป็นเอกภาพเช่นคำว่าบอก อธิบาย คำนวณ แสดงท่า แยก รวมระบุ กำหนด ตัวอย่างเช่นเรื่องการเรียนการขับรถเราอาจเขียนว่าหลังจากจบการเรียนอบรมแล้วผู้เรียนสามารถขับรถได้ จากตัวอย่างจะเห็นว่าการขับรถคือพฤติกรรมที่เราคาดหวังว่าหลังจากการเรียนจบแล้วผู้เรียนจะสามารถขับรถได้แต่การเรียนขับรถนั้นมันยังกว้างไปซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรรถอะไรสี่ล้อหรือสิบล้อรถบรรทุกหรือรถเก๋งขับกลางวันหรือขับกลางคืนเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือเงื่อนไขซึ่งจะต้องระบุให้ชัดเจนดังนั้นส่วนประกอบวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมจึงต้องมีข้อสองคือเงื่อนไขนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมที่กำหนดหรือเขียนไปนั้นเนี่ยชัดเจนและมีขอบเขตที่แคบลง เราลองกลับมาดูว่าการเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเดิมๆคือเรื่องของการสอนขับรถจากที่เราเขียนไว้ว่าหลังจากการจบอบรมแล้วเนี่ยผู้เรียนสามารถขับรถได้ถ้าเราใส่เงื่อนไขเข้าไปเช่นเราต้องการให้ผู้เรียนสามารถขับรถที่เป็นรถเก๋งเกียร์ธรรมดาได้วัตถุประสงค์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะหลังจากการจบการอบรมแล้วผู้เรียนสามารถขับรถเก๋งเกียร์ธรรมดาได้เราจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์จะแคบลงมีขอบเขตชัดเจนคือขับรถเก๋งเกียร์ธรรมดาได้ไม่เกี่ยวกับรถเกียร์อัตโนมัติ รถบัสรถกระบะรถบรรทุกแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าการขับรถได้นั้นได้แค่ไหน เพราะการขับรถได้ของแต่ละคนไม่เท่ากันอีกอย่างที่เราพูดกันว่าคนนี้ขับรถเก่ง คนนั้นขับรถไม่เก่ง เพราะฉะนั้นเราต้องการสอนให้คนเก่งแค่ไหน จึงต้องมีการกำหนดระดับความรู้ของผู้เรียนไว้ในวัตถุประสงค์ด้วย ดังนั้นในวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมจึงควรต้องมีการกำหนดเงื่อนไขอย่างชัดเจน ข้อ สาม คือเกณฑ์หรือว่า criteria นะครับ ซึ่งก็คือระดับของพฤติกรรมที่คาดหวังว่าจะต้องมีมากแค่ไหน อยู่ในระดับใด จึงสามารถรับได้ หรือถือว่าเรียนรู้ได้ตามที่ต้องการ ดังนั้นเราจะต้องใส่เกณฑ์เข้าไปในวัตถุประสงค์เพื่อความสมบูรณ์ โดยปกติเกณฑ์นี้จะเขียนเป็นเชิงคณิตศาสตร์ เช่น อย่างน้อย ห้า หรือผิดได้ไม่เกิน สิบ หรือได้ภายใน ห้า นาที หรือได้ทั้งหมด หรือได้ทุกข้อ กลับมาที่การสอนขับรถของเราอีกครั้งหนึ่งว่านะครับ จะทำอย่างไรดี จากที่เราใส่เงื่อนไขแล้วออกมาเป็น หลังจากการจบการอบรมแล้วผู้เรียนสามารถขับรถเก๋งเกียร์ธรรมดาได้ ทีนี้เรามาเพิ่มเกณฑ์เข้าไป หลังจากจบการอบรมแล้วผู้เรียนสามารถขับรถเก๋งเกียร์ธรรมดาได้ โดยออกรถแล้วเครื่องดับได้ไม่เกิน สอง ครั้ง จากการออกรถ สิบ ครั้ง หรือหลังจากจบการอบรมแล้วผู้เรียนสามารถขับรถเก๋งเกียร์ธรรมดาได้อย่างปลอดภัยภายในระยะ สิบ กิโลเมตร หรือนะครับหลังจากจบการอบรมแล้วผู้เรียนสามารถขับรถเก๋งเกียร์ธรรมดาได้อย่างไม่ผิดกฎจราจรทุกข้อจากการทดสอบในสนามสอบอย่างนี้เป็นต้นครับ